สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับปลายเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะปาพามาชมไม้ใบที่ให้โทนสีม่วงสวยมากๆเลยนะคะนั่นก็คือผีเสื้อนั่นเองนะคะ ผีเสื้ออะไรมาดูกันนะคะเริ่มจากในกระถางเล็กๆนี่ก่อนนะคะนี่ก็คือผีเสื้อภูเขาค่ะผีเสื้อภูเขาหรือบางคนก็เรียกว่า ปีกแมลงปอนะคะตัวนี้เป็นใบสีแดงออกม่วงๆตุ่นๆนะคะนี่ให้ดูนะเพื่อนๆนี่นะคะเขากำลังออกดอกเนาะออกดอกดอกบานนี่ดอกบาน ดอกบานน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ต่อไปน่ะเขาก็จะติดเมล็ด ไม่รู้มีเมล็ดบ้างอย่างนะคะปาก็ไม่เคยได้มามองว่าเมล็ดแก่แล้วหรือยังยังไงนะคะน่าจะยังไม่แก่เนาะยังเขียวอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวปาจะคอยมามองแล้วก็ดูซิว่าเมล็ดเขาเนี่ยเพาะขึ้นไหมแต่ว่า มีคนบอกมาว่าเมล็ดเขาเพาะขึ้นนะคะ นี่นะคะผีเสื้อภูเขาหรือว่าปีกแมลงปอนะคือน่ารักมากเลยเวลาแบบโชยลมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมากเลยเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะ คิดว่าหลายๆคนชอบตัวนี้นะคะเนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าสีสันก็สวยงามและแถมเวลาลมพัดเนี่ย ก็จะมีความแบบพริ้วไหวอันนี้ลมพัดมาแล้วนี่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆคะแล้วก็มาตัวถัดมาบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือ ผีเสื้อราตรีนั่นเองนะคะเป็นตัวใบสีม่วงนะคะตัวนี้ใบสีม่วงเข้มมากๆเลยนะคะหลังใบก็มีสีม่วงเข้มเช่นกันนะคะอันนี้ก็เวลาลมพัดนะคะเขาก็จะแบบ เป็นเหมือนปีกผีเสื้อบินอยู่นะคะสวยงามมากเลยนะคะ ก็มีดอกนะคะดอกจะเป็นสีม่วงเล็กๆนะคะเดี๋ยวหาให้ดูนี่ดอกจะเป็นสีม่วงเล็กๆแบบนี้นะคะออกดอกเป็นกระจุกค่ะช่อดอกตั้งขึ้นมายาวๆนะคะและตอนตูม นี่ดอกตอนตูมนะคะนี่นะ มาดูใกล้ๆบ้างดีกว่าดูใกล้ๆนะคะว่า ใบของเจ้าผีเสื้อราตรีเนี่ย เป็นยังไงนะคะคือตรงกลางใบเขาจะสีม่วงเข้มแล้วก็ พื้นใบเนี่ยเป็นสีม่วงเข้มอมดำนะคะแต่ว่าไม่ดำนะคะคือเป็นแบบม่วงเข้มมากๆนะคะข้างใต้ดินเขามีเง่ามีหัวอยู่ใต้ดินนะคะเพื่อนๆวิธีการขยายพันธุ์ก็คือเอาเง่าเขานะคะมาหักหักแล้วก็แยกไปชำใหม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนวิธีการดูแลไม่ได้ยากเย็นเลยป่าไม่เคยทำอะไรมากมายใส่ผสมดินปลูกใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปละลายช้าแบบ3เดือน6เดือนนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะแค่เท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆเขาก็จะสวยงามอยู่นี้ตลอดเลยแล้วก็วางที่แดดลำไรนะคะ แต่ถ้าได้แดด ดีๆหน่อยไม่ได้ร่มจัดนะคะดอกก็จะเยอะมากๆนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งของป่าเนี่ยกอนี้ดอกเยอะมากๆเลยนะ อันนี้เขาขยจากเดิมนะปาได้มากระติดเดียวเองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเขาขยายขึ้นมาเต็มเลยปาก็ยังไม่มีเวลารื้อนะคะ ถ้ารื้อเปลี่ยนดินขยับขยายให้ใหม่เนี่ย เขาก็จะ สวยสมบูรณ์ขึ้นกว่านี้ค่ะ นี่ก็ถือว่าใบใหญ่แล้วนะเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าใบใหญ่แล้วนะเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะ ยกเว้นที่โดนแมลงแทะไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ ก็ เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆปลอดภัยไว้ก่อนด้วยเนาะนี่แหละค่ะ ไม้ใบสีม่วงโทนสีม่วงสวยๆนะคะ ในกลุ่มของผีเสื้อนะคะ ก็คือ ผีเสื้อภูเขาหรือปีกแมลงปอแดง และผีเสื้อราตรีนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเจ้าผีเสื้อราตรีเนี่ยเขามีพันธุ์ใบสีดำด้วยนะคะ คือใบเขาดำจริงๆนะคะ อุ๊ย อะไรมาทำรังค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ แค่นำมาแบ่งปันนะคะ ว่ามีต้นไม้น่ารักน่าสะสมนะคะเผื่อเพื่อนๆเห็นแล้วชอบไปหามาสะสมกันนะคะ เลี้ยงแบบแขวนได้นะคะ เจ้าผีเสื้อราตรีเนี่ยเลี้ยงแบบแขวนก็สวยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ